พี่ พี่คุยกับผมเหรอ
ไม่ฉันไม่ได้คุยกับเธอฉันคุยกับไอ้หมอนี่อยู่ไอ้หมอนี่มันติดยา
นี่คือเตรียมเป็นสุดท้ายของผม เพราะว่าผมเตรียม ซี โฟ มา อ้าว เฮ้ยแอร์โฮสเตสกูเป็นไรนะ
โอเคฉันคิดออกแล้วว่าต้องทำยังไง
ทำยังไงครับคุณผู้หญิง
ฉันว่าเอามีดแทงเธอไปเลยจบๆขอต้อนรับเข้าสู่นครแอร์ไลน์ซึ่งที่นี่พวกเรามีทั้ง
แอร์โฮสเตสสุดสวย ว้าว หุ่นเพรียวเบาบางจริงๆเลย สวัสดีครับคุณผู้หญิง ที่นี่เป็นทริปแรกของผมที่ผมจะขึ้นเครื่องบินนะครับคุณผู้หญิง โปรดดูแลผมเป็นอย่างนี้ได้เลย
พูดอะไรอ่ะ
โอเคช่างมาเถอะ ลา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 
มาทางนี้นะมัน วี ไอ พี
อ่ะอ่ะเอาเอาโทษทีครับ ผมต้องไปทาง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 ไหนอะ
ของแกฉันประหยัดไปทางนู้น
ทางไหนทางนู้นเหรอ
ใช่
โอเค ลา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 สวัสดีครับคุณผู้หญิง ผมนั่งตรงนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่อันนี้มัน first class
เสียงคุณผู้หญิงเป็นไรวะเนี่ยอะไรของคุณผู้หญิงเนี่ย
ของแกตกไปอีก
ตรงไปอีกเหรอโอเค ตรงไปอีกสวัสดีครับคุณผู้หญิงแล้วเจอกันใหม่นะครับโอเค เอาละเปิดม่านนะจ๊ะปุ๊บไปไหนต่อ เฮ้ยปะโถเอ้ยอ๋อ นี่ไง เก้าอี้ของฉัน เออทำไมสภาพมันต่างจากไอ้ตะกี้จังเลยวะเออสวัสดีครับคุณผู้หญิงเอ่อ
สวัสดีค่ะขอต้อนรับสู่ข่อยแอร์ไลน์ค่ะ
อ่าผมรู้แล้วครับเออผมผมผมอยากรู้ว่าผมได้ที่นั่งอะไรอ่ะอ่าอ่าเออคุณผู้หญิงคุณผู้หญิง ผมลืมบัตรอ่ะผมที่นั่งผมที่นั่งหายอ่ะ
เป็นไปไม่ได้หรอกนะท่านผู้โดยสารที่จริงแล้วทุกคนจะต้องมี booking นะคะ
อ่าเออก็ผมไม่มีอ่ะ
โอเคเครื่องเรากำลังจะขึ้นแล้วไหนๆก็นั่งเถอะ
เอ่อตรงไหนก็ได้ละครับ
ใช้ข้อรีบขึ้นแล้วก็รีบคาดเข็มขัดเดี๋ยวนี้
โอเคครับโอเคงั้นกูก็ไปนั่งกับคุณผู้หญิงดิ
เดี๋ยวก่อน
อะไรครับเอาอะไรเรียกกูเหรอพี่ first class first class
เดี๋ยวก่อนมึงจะไปไหน
อะไรวะอะไรเนี่ยใครพูดกับกูวะเนี่ยเฮ้ยใครพูดกับกูใครมันคุยคุยมันพูดตะกี้วะพี่ออสเตจเขาก็ไม่ได้คุยดิพี่พี่คุยกับผมเหรอ
ไม่จะไม่ได้คุยกับเธอจะคุยกับไอ้หมอนี่อยู่ไอ้หมอนี่มันติดยา
คุณผู้หญิงครับผมผมว่าผมติดยาแต่เรื่องนี้มันเรื่องส่วนตัวมันเศร้ามากเมียผมก็ทิ้งผมบอกผมกำลังล้มละลายนี่คือเตรียมเป็นสุดท้ายของผมเพราะว่าผมเตรียม ซี โฟ มาอะไรวะมึงพูดอะไรอ่ะใช่แล้วผมเตรียม ซี โฟ มาพี่พี่เอามันออกเอามาออกโยนโยนมันออกใช่แล้วครับผมทริปนี้ผมทำงานกับพวกพวกโจรผมจะระเบิดที่นี่เพื่อแลกกับเงินและผมก็ใช้ไปหมดแล้ว พี่พี่ได้ยินไหมเนี่ยผมจะทำลายที่นี่ผมจะทำลายที่นี่มึงมานี่เลยมึงมานี่มานี่ลูกมานี่มึงจะไปไหนโอ้โหยอผมจะระเบิดจะระเบิดแล้วนี่ โอ้โอ้โอ้ เอาล่ะเราต้องไปหา เก็บมันไว้ในห้องน้ำนี่กูจะระเบิดที่นี่มึงจะระเบิดเหรอนี่แน่ติเมฆเข้าไปอ้าวเฮ้ยแอร์โฮสเตสกูเป็นไรนะช่วยด้วยขอช่วยด้วยตัวฉันติดเฮ้ยแป๊บนึงกูไปช่วยก่อนแป๊บนึงนะมึงเข้าไปในห้องน้ำก่อนเลยไปเปิดฝาชักโครกมาดิเปิดเปิดไม่ได้งั้นก็นี่แขกไปกระแทก โอเคฉันจะให้แกสลบสติตรงนี้ไว้นะตะกี้เราตีไปกี่ครั้งสี่ครั้งหนึ่งครั้งเท่ากับหนึ่งชั่วโมงโอเคอ่าต้องรอห้าชั่วโมงเออโอเคอ่า เอ๊ะไม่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 เอาอีก เอ๊ะ เพื่อความชัวร์ประตูปิดไม่ได้บ้าบอโอเคช่วยฉันด้วยช่วยฉันด้วยเดี๋ยวก่อนนะครับคุณผู้หญิงเกิดอะไรขึ้น
โอ้ยเกิดที่หยังก็ไปรู้เลยมันก็จักอย่างอ่ะมันก็เลยจะเป็นของผลใดได้หรอ
มึงพูดอะไรเนี่ยภาษาอะไรเนี่ยช่วยฉันด้วยเฮ้ยมึงทำอะไรสักอย่างเลยดิเฮ้ยปะจูจอ อะไรเอาล่ะคุณผู้หญิงผมจะช่วยคุณผู้หญิงนะนับหนึ่งสองสามกระโดดดัง อีผมโดดแล้ว ขอโทษนะครับที่ต้องจับหน้าอกแต่มันสำคัญจริงๆอีกูดึงเข้าไปไหนเนี่ย คุณผู้หญิงผมจะช่วย คุณเอง คุณผู้หญิงจับมือสองข้างผมไว้จับมือสองข้างจับมือสองข้างคุณผู้หญิงคุณผู้หญิงคุณผู้หญิงสั่นไปแล้วไอ้พวกเฮ้ยนายต้องรีบหายใจเธอเร็วเราต้องรีบหายปอดไม่ได้ก็ตบหน้าเธอคุณผู้หญิง นี่คุณผู้หญิงตื่นตื่นตื่นไปเปล่า ตัวผู้หญิงสั่นแล้วจะไม่หายสั่นเลยเฮ้ยหายแล้วหายแล้วเราทำสำเร็จเราทำสำเร็จช่วยฉันด้วยช่วยฉันด้วยเดี๋ยวก่อนนะครับคุณผู้หญิงยื่นมือมาโอเคสองข้างแล้วจากนั้นผมก็จะจับมืออีกข้างคุณผู้หญิงโอเคจับแล้วจากนั้นคุณผู้หญิงทำไมคุณผู้หญิงฆ่าผมโอ้ยคุณผู้หญิง คุณผู้หญิง คุณผู้หญิง ไอ้เพื่อนกูช่วยเขาไม่ได้ว่ะ
อ่ะเข้าใจอ่ะเข้าใจ
แล้วทำยังไงเนี่ย
ไปเรียกกัปตันสิโง่
เอ๊ะทีนี้เราพูดชัดด่ะกูเนี่ยเออกัปตันกัปตันอยู่ไหนนี่ห้องครัวเออว่าแต่เดี๋ยวก่อนโดนัทของกินโดนัทหน่อยเด้อโอเคเอาล่ะเอ่อโดนัท กินไประหว่างทาง เพื่อพลังงาน อ่าขอโทษด้วยกัปตันครับอืมอ้าวเปิดประตูได้เลยเหรอ
แกเข้ามาทำไมเนี่ยเรากำลังจะจุดระเบิดที่นี่ทิ้ง
กัปตันหายไปไหนเนี่ย
ฉันนี่แหละกัปตัน
กัปตันจะผีมึงดิกูว่ามึงโจรเลยมึงโจรกำลังจะปล้นเลยแสดงว่าจริงของไอ้หมอนั่นมันไม่ได้มีแค่ดึงใช่ไหมฮะ
อืมใช่ จริงๆแล้วฉันเคยเป็นเด็กดีมาก่อนพ่อแม่ฉันสอนมาดีมากจนกระทั่งเกิดสงครามที่ไม่คาดฝันจนทำให้ฉันนั้น จะต้อง ดิ้นรน เพื่อให้ครอบครัวนั้นสุขสบายฉันมีเงินให้เตรียมพร้อมกับครอบครัวแล้วสำหรับทริปครั้งสุดท้ายของฉัน
เฮ้ยพวกฉันพูดจริงๆนะ นายยังมีหนทางเสมอไม่ว่ามันจะดูยากเย็นแค่ไหนนายยังสามารถเป็นคนดีได้ทุกอย่างยังมีเวลาทุกอย่างยังทันเข้าใจไหม
เออไม่มีจริงหรอกฉันจะบอกให้ โลกใบนี้มันไม่เคยยุติธรรม โลกใบนี้มันไม่มีคำว่าแฟร์มีแต่คำว่าแกต้องรอด เออว่าแต่ทำไมมันเงียบๆ อ้าวนี่กูคุยคนเดียวเหรอวันเนี้ย
คุณผู้หญิงครับตอนนี้เราโดนพวกโจรปล้น
ลูกค้าคะช่วยไปนั่งอยู่กับที่ด้วยค่ะตอนนี้เรากำลังเจอหลุมอากาศ
มึงรู้เรื่องอะไรกับชาวบ้านเขาไหมเนี่ยรู้ไหมว่าแอร์โฮสเตสอีกคนนึงอะตัวเขาครึ่งนึงไปติดอยู่ตรงนั้น
ตรงไหนคะ
ติดครึ่งตัวอยู่บนกำแพงอะ
จริงเหรอคะ
เออไปดูไป
โอ้เธอจะบ้าหรือเปล่าเนี่ย
วิ่งวิ่งไปแล้วทำไมถึงไม่ทำอะไรเลยวะเนี่ยเฮ้ยมาดิแอร์โฮสเตสมาดูดิเธอมาดูดิดิไอ้ดิมันขี้ไปล้างตูดไม่ใช่ละโอเคนั่นไงโอ้โหเธอน่ะอยู่ดิเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
โอ้ยมึงบ้าหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยมาเดินชนเก้าอี้กูดิกูนั่งดีๆดิเฮ้ย
ตัวดีพี่ดิคุณผู้หญิงเนี่ย
ช่วยด้วยซาร่า
เธอชื่อซาร่าเหรอ
ใช่ค่ะ
ช่วยกันหน่อยสิพวกเธอช่วยกันหน่อย
เอาคนมาช่วยบอช่วยบอได้เด้อผู้หญิงกับผู้หญิงนะไม่มีแรงบอหรอก
ไม่ช่วยก็หุบปากไป
โอเคฉันคิดออกแล้วว่าต้องทำยังไง
ทำยังไงครับคุณผู้หญิง
ฉันว่าเอามีดแทงเธอไปเลยจบๆ
ไม่ใช่แล้วมั่วแล้วผมคิดออกแล้วผมคิดออกแล้วไอเดียแต่นะพวกเราต้องช่วยกันนะทุกคนเลยในที่นี้ดูนี่นะคุณผู้หญิงผมได้ของมาจากโดเรมอนควักออกมาอีนี่นี่คือเครื่องเชื่อมไร้มวลสารกูพูดอะไรก็ไม่รู้นะซึ่งเครื่องนี้สามารถสร้างใยที่เหนียวแน่นได้เพื่อดึงอะไรก็ได้ตามที่เราต้องการดูดิ เอานะคุณผู้หญิงผมจะช่วยคุณเต็มที่นี่ผมจะดึงคุณมาดิทำไมมันไม่ออกวะ
ห่วยแตก
มันพูดอีกแล้วนะ
ขอโทษครับ
เอาไงดีวะเนี่ยดึงแล้วนะเนี่ยโอเคงั้นผมคิดออกแล้วมาพวกเราต้องช่วยกันทุกคนมานี่คือแผนสองของผมพวกคุณจับมือกันแล้วไอ้บอดี้
โอ้ยอะไรวะ
เออมานี่เด็ดหัวมานี่
มึงจะทำอะไรเนี่ย
เอามือไปจับมือคุณผู้หญิงไว้อ่ะนี่โอเคเอาล่ะสามคนน่าจะพอเอานะทุกคนช่วยกันดึงนะมารวมกันตรงนี้ทุกคนโอเคเอาล่ะ
โอ้ยมันจะได้ผลอยู่บ่บักนี่
ได้ผลอยู่แล้วเอานะช่วยกันดึงนะเอาล่ะมาผมจะยื่นมือที่ยาวที่สุดแล้วจากนั้นก็ฮึบเอาล่ะเอาจริงแล้วพลัง จำ อ้าว ไม่เป็นอย่างที่คิดไม่เหมือนฉากหนังเลยฮึบเออโอเคจับได้แล้วผมจับได้แล้วมาช่วยกันดึงช่วยกันดึงอือ หรือไม่ได้มือพวกคุณก็แค่เชื่อมกันผมคิดออกแล้วนี่โอเคเอาล่ะได้แล้วพวกเราจะช่วยกันทุกคนนี่โอเคเอาล่ะมาจะจะช่วยสุดฝีมือเลยนะมาทุกคนเตรียมพร้อมยังโอ้ยเอานี่บอกโอ้ยมามาช่วยกันดึงทุกคนร่วมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ นี่คือการช่วยคนแบบนี้ โอ้ยดูมันคนกันนั่งอยู่เลยมาช่วยกันพี่ช่วยกันอีกมือหนึ่งมาพี่มาช่วยกันโอ้ยอย่างนี้กูมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงเนี่ยมามา โอ้ตรงนี้กลายเป็นดิสโก้มนุษย์ไปแล้วทุกคนหาที่หลบแล้วหาที่หลบอะไรกูเล่นเลยวะเนี่ย พี่เขาขึ้นไปอยู่ตรงนั้นทำไมวะเนี่ยโอเคเอาละต่อมาไอ้บ่อนั่นที่มันจะระเบิดโอ้ตื่นแล้วเหรอ
ฉันตื่นแล้ว
เป็นไงไปคิดทบทวนมายัง
กูคิดตอนไหนกูสลบอยู่อ่ะ
เออว่ะพูดก็ถูกงั้นพี่กลับไปคิดใหม่นะพี่นะเออ ประตูด้วยพี่ปิดประตูปิดจะไงนะพี่อย่าขวางดิพี่ เดี๋ยวก่อนนะ พี่เขาตายไหมเนี่ยเฮ้ยเออไม่น่าจะตายนะเออหวัสดีพี่โทษทีนะพี่นะผมแค่ทดสอบนะว่าพี่แบบของจริงหรือเปล่าโทษทีนะพี่ โอเคแต่มันคมมากเลยนะก็อย่ามาเจ็บฉันอีกนะเว้ย เอา โอ้มึงเจ็บกูอีกทำไมเนี่ยโทษทีพี่โทษทีมือมันลั่นที่จริงแล้ว เออผมก็อยากทดสอบดูเหมือนกันมึงเอาออกก่อนดิเออโอเคโทษทีพี่กลับไปคิดต่อนะพี่นะโอเคผมจะไม่ปิดประตูหรอกโอเคผมจะไปหากัปตัน กัปตัน ต่อยหน้าไหมเฮ้ย ท่านผู้ชม มีคนจะโดด หรือมีคนโดดไปแล้วใครเปิดประตูเนี่ยใครเปิดประตูเฮ้ยไอ้มาเฟียเก่งแล้วใช่ไหมเฮ้ยอะไรมีอะไรอ้าว อะไรของมันวะเนี่ย เฮ้ยพี่ไหวไหมเนี่ยพี่ขึ้นไปตรงหน้าอันนั้นเอ่อเครื่องบินทำไมเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยพี่ขึ้นไปทำไมเนี่ยแล้วพี่ขึ้นไปได้ยังไงวะเนี่ย พี่พี่
โอ้ยชีวิตของฉันน่ะมันน่าเศร้า
เฮ้ยพี่พี่จะทำอะไรอ่ะ
ฉันจะทิ้งระเบิดแล้วมันจะถึงแล้วในเมืองเมืองนั้นเมืองใหญ่
พี่อย่าเลยพี่หยุดก่อนพี่พี่
ไม่รู้แหละแต่ฉันจะโดดเพราะว่าฉันจะทำเพื่อครอบครัวของฉัน
ใจพี่มันน่านับถือนะแต่ทำอย่างนี้ไม่ได้นะพี่โอ้โอ้โอ้ โอเคไอ้คอยกอบกู้โลกไว้ เย้ แล้วกูจะทำยังไงดีวันเนี่ยไม่มีใครขี่เครื่องบินแล้วเนี่ยเดี๋ยวกูขี่ก็ได้มามาดิเอ้าอะไรวะเนี่ยไอ้อะไรวะเนี่ยไอ้นี่ออกดิเอาชิบหายเครื่องบินกูตกแน่ต้องหาคนขี่เป็น คุณผู้หญิงแอร์โฮสเตสคุณน่าจะขี่เป็นนะฉันไม่รู้เรื่องเครื่องบินเลยโอเคไม่รู้ก็มาเถอะครับขับเลยครับครับนั่งดีๆสิคุณผู้หญิงนั่งดีๆนั่นน่ะคันโยกอันนี้จับเพื่อเอ่อยกกระชับไปแน่ทุยไม่ใช่แล้ว กูทำอะไรกูอยู่วะเนี่ยปิดประตูอย่าให้ผู้โดยสารเห็นว่าเรามาขับเครื่องบินกันเองเอาโอเคเอาขึ้นแล้วเหรอโอเคเอาขี่เลยถ้าขี่ไม่เป็นงั้นเจ๊ลงมาที่ไปไปฝั่งนู้นไปเป็นผู้ช่วยนะเครื่องบินไปเดี๋ยวผมจะหาวิธีขึ้นเครื่องบินนี่อ่าโอเคมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอเคมันก็เหมือนขับรถละวะอ่ามันก็ง่ายหมูตู้นี่ไม่มีอะไรยากเลยก็แค่จับจับ control แตะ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 อ่าหลุมอากาศโอเคดูเรดาร์โอเค test test หนึ่งสองเก้าเก้าแปดหกเจ็ดเจ็ดหนึ่งสองสามศูนย์โอเคมึงพูดอะไรเนี่ยมันเป็นภาษานักบินอ่ะคุณไม่รู้หรอกอย่าพูดเลยดีกว่าผมมั่นใจในการขับของผมทุกคนมั่นใจกับตัวผมไหม ไม่ ฉันไม่เลยงั้นกูไปก็ได้คือจะไปไหนอ่ะก็คนไม่มั่นใจในตัวผมก็มึงไม่ใช่นักบินอ่ะโอเคก็ได้งอนกูไปจริงนะ บ๊ายบายจะบินงอ